ลูกรักทั้งหลายสำหรับ,บเทพหน้านนี้ถือว่าเป็นเทพหน้าสุดท้ายย่อต้องถอยหลังลงไปถึงการตายครั้งที่สองว่าถอยหลังลงไปเพื่อดูว่าเวลาที่มันจิตมันต่ำครั้งที่เจ็ดกำลังใจมันสูงมากถ้าถอยหลังมาหาจิตต่ำ,ตำ การตายครั้งนี้สองนี่เป็นบอสสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดเอเมอร์กี้นี้บอกว่าเทปนาโนวสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าสี่สิบเก้าไม่ใช่นะสองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้านะมาเทปนันนี้เป็นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดปีนี้เป็นปีที่อยู่ในตอนปลายสงครามหรืสอสงครามกำลังหนัก สงครามโลกครั้งที่สองตอนนี้พ่อมาเรียนบาลีและกำลังเป็นนักเทศอยู่ที่วัดปิโรวงสาวาตเดิมมาเรียนอยู่ที่วัดอนองคารามและก็ย้ายมาอยู่ที่วัด,วดปยุรวงสาวาตการตายคราวนี้เป็นการตายที่ไม่มีเหตุมีผลเพราะว่าชีวิต เวลานั้นร่างกายก็แข็งแรงดีไม่มีความหมายว่าจะต้องตายหรือว่าจะต้องป่วยอยู่ดีๆยาที่เคยฉันเป็นปกติเพื่อระบายท้องให้เรียกว่าเป็นการระบายท้องกันท้องผูกก็ฉันเป็นปกติไม่ได้ฉันมากแต่ก็ฉันมาเป็นปีๆเพราะว่าการเป็นนักเทศ สมัยนั้นเป็นนักเทศด้วยเป็นนักเรียนด้วยแล้วก็เป็นครูสอนบาลีด้วยแล้วก็ครูสอนนักธรรมด้วยแล้ควบคุมพระที่อยู่ใต้บังคับบัญชาในคณะด้วย <c oughs> เป็นนั้นว่าท่านพระครูประหลัดผลเวลานั้นท่านเป็นเจ้าคณะพอมาอยู่พอเข้ามาอยู่ท่านก็แต่งตั้งให้เป็นรองเจ้าคณะ ก็เลยต้องว่าหน้าที่แทงของท่านทั้งหมดเจ้าคณะก็มีพระบัญชาบอกว่าควรจะทำอะไรในการตักเตือนพระก็เป็นเรื่องของพ่อพ่อจึงได้วางระเบียบวินัยไว้เพื่อปฏิบัติสิข้อเสรศษๆแล้วก็วินัยระเบียบที่จะต้องปฏิบัติพ่อก็ต้องปฏิบัติด,ด้วยการที่พ่อออกกฎ แล้วก็ปฏิบัติด้วยมันก็เป็นการป้องกันไม่คนละเมิดกฎแล้วกฎอันนั้นก็เป็นการเรียบร้อยคือทุกคนก็ปฏิบัติด,ดีมาถึงตอนนี้เ่นว่าการเจริญพระกรรมฐานที่ได้มาจากที่วัดบรานงโคก็รู้สึกว่ามันจะเบาตัวลงและว,ว่าภารกิจมากหนึ่งปกครองพระในคณะ สองเป็นนักเรียนบาลีสามสอนบาลีเบื้องตน้นสีแล้วก็อสอนสอนนักสอนนักธรรม <c oughs> แล้วก็ห้าเป็นนักเทศรู้สึกว่างานฝ่ายคันธาธุระรู้สึกว่าจะมากสักหน่อยวิปสัสนาธุระจะเบาไปนิดหนึ่งแต่พ่อก็มาจะปล่อยกิจ เวลาที่ดูหนังสือสอนหนังสือพ่อใช้จิตไปสมาธิเพราะการดูหนังสือคือตั้งใจดูจริงหนังสือทุกตัวสอนไม่ยอมให้คลาดจากตาและก็ไม่ยอมให้คลาดจากใจเป็นการรักษยกําลังใจไปสมาธิไปในตัวเมื่อยามว่างคือหลังจากเวลาย4บสีนาฬิกามาแล้วก็ทํากิจตามปกติถึงเวลาตีสองก็นอน ตีสี่ตื่นขึ้นจเจริญรักกรรมฐานตามสมควรเวลาตีห้าทบทวนความรู้ที่จะไปศึกษาในวันรุ่งขึ้นแค่อตอนเช้าไปบินาบาบต้อนสายธรรมวัดหลังจากนั้นก็เข้าเรียนหนังสือพอตอนบ่ายโมงก็เข้าสอนสอนบาลีบ่ายสามโมงก็สอนนักธรรม มาเลิกมาแล้วก็มาค้นคว้าตำราเพื่อเป็นนักเทศเป็นว่ากิจที่จะต้องพึงทำเกือบจะไม่มีเวลาว่างแต่ก็ทรงชีวิตอยู่ได้ <c oughs> สำหรับพระที่อยู่ด้วยก็ต้องเลี้ยงเพราะเธอบินาบัตมาไม่พอฉันการเป็นนักเทศคราวนั้นก็ต้องเทศมาเลี้ยงพระ ออกรรษารู้สึกว่าเทศมากก็พอใช้พอใจเวลาเข้ารรษาเทศน้อยก็ต้องเป็นหนี้ค่าอาหารเขามารวบรักกันตอนนี้ว่าไราฟังบอกถึงงานกันซะก่อนว่างานมันยุ่งขนาดนี้รักษากำลังใจยังไงนเ,เรื่องกำลังใจที่เป็นสมาธิแล้วก็ต้องที่เป็นวิปัสสนาญาณ เป็นอนุ่าพ่อก็ทําคําไม่มิปัสนาเกือบจะไม่รู้สึกว่าเป็นมิปัสนาแต่ที่หลวงพ่อปานสอนให้ตัดขันห้าก่อนแล้วภาวนาพ่อก็ทําเป็นปกติคือโดยไม่รู้ว่านั่นเป็นมิปัสนาเวลานั้นเป็นคนพูดน้อยไม่ค่อยจะพูดเพราะต้องระมัดระวังใจพ่อมาเจอท่านช่างเขียนท่านหนึ่ง ท่านบอกมา,มาตอนนี้นะที่อยู่ท่าส่งแล้วทาไมเขียนภาพให้ราคาเขียนว่ท่านราคาตั้งแสนแต่ว่าท่านไม่เอาสตังเลยท่านเขียนภาพหลวงพ่อปานแล้วก็ภาพหลวงพอ่อท่านบอกว่ามารดาของท่านอยู่ที่วงเวียนเล็กทุกคนที่บ้านแปลกใจที่เขาลูกพรงหลวงพ่อไปเขียนเพราะทุกคนในบ้านนั้นมีความรู้สึกว่าพระองค์นี้ ทำเหมือนขนมรูปหล่อท่านว่าอย่างนั้นเดินบินาบาตก็ได้ความสงบให้อยู่ปกติก็เรียบเรียบไม่ก็อย่าพูดกับใครเป็นนว่าชาวบ้านในเวลานั้นที่รู้จักคิดว่าพระองค์นี้อยู่ไม่นานไม่ช้าก็ต้องศึกเพราะจริยาแบบนั้นเขาถือว่าเป็นจริยาของคนเจ้าชู้นี่พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน พอทำตามหน้าที่เกรงว่าสมาธิมันจะพังตอนนี้ตายไม่จริงนะครั้งที่สองนี่ตายไม่จริงเพราะฉันยาเข้าไปตอนเช้ามันก็เดินอย่างท้องเดินอย่างหนักเป็นว่าพ่อนี่ต้องตายเพราะโรคท้องท้องเดินอย่างหนักสามครั้งก็หมดอารมณ์แรงก็หมดไปสายตาสั้นกระมาทีละน้อยลัน้อย แต่กำลังใจนี่มันสบายที่สุดเพราะว่าจิตทรงสมาธิอยู่เรื่อยเพราเริ่มมันสบายปั๊บจิตก็จับประมุขสมาธิอนนาปานุสติกับพุทธานุสติเพราะจับพุทธานุสติก็ทรงเห็นพระรูปโฉมพระองค์สมเด็จพระสมัมมา,าสัมพุทธเจ้าใจก็สบายเอ้ตามันสั่นเข้ามาสั่นเข้ามาจนกระทั่งเนนนั่งอยู่สองข้างมองไม่เห็น ตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าตัวเองนั่งอยู่ในถ้ำก็รู้ว่าถ้ำตัวนี้ก็คือร่างกายของเราเองแต่ตัวที่อยู่ในเห็นร่างกายมันใหญ่เป็นถรร้ำแต่งตัวเหมือนกับพรหมมีตัวเป็นแก้วเครื่องประดับเป็นทองรัศมีแสงของแสงของทองสายเข้าไปทับผิวของตัว เห็นเป็นทองทั้งตัวก็นั่งอยู่เฉยๆก็คิดในใจว่านี่เราควรจะไปหรือว่าควรจะอยู่นี่ความรู้สึกมันปกติก็คิดว่าถ้าควรจะอยู่ก็คอยฉับพันรังสีรัศมีอุบการเขาองค์สมเด็จพาะปทิติตมารพวยพุ่งมาเป็นพิดานพอดีฐานเสร็จ มันก็พลอยพุ่งกลับมารัศมีพระศมุประการก็พุ่งมาเป็นเพดานยืนอยู่สักห้านาทีแล้วก็หายไปแล้วก็คิดในใจว่าถ้าอยู่ต่อไปถ้าต้านสมณธรรมจะดีกว่าน,นี้นันยศถารดาศักไม่ต้องการฐานะไม่ต้องการแต่แล้วถ้าว่าสมณธรรมจะดีกว่าน,นี้ก็คอยฉับพันนาสีพุ่งมาใหม่แล้วก็วนเป็นทักษิณาวัตร ถ้ารัศมีถ้ากับสมนธรรมไม่ดีกว่านี้เราก็ไม่อยู่อยู่ไปก็ไร้ประโยชน์เป็นวัชพันรังสีก็พุ่งมาใหม่วนเป็นทักษิณาวัตยืนอยู่สักห้านาทีแล้วก็หายไปหลังจากนั้นก็เห็นคนนุ่งขาวห่วมขาวแต่ความจริงท่านบอกห่มสีทองนุ่งสีทองท่านพูดนั้นก็คือปู่กของโลก ท่านเดินมาท่านก็บอกว่าเอายามาก้อนหนึ่งเหมือนกับดินแต่ว่าว่าฉันยาก้อนนี้เสียโลกวันมะรืนนี้ที่จะไปเทศที่จังหวัดสมุทรสงครามไม่ต้องให้ใครไปแทนนะเออลูกจะมีแรงไปได้ฉันก็ไปแลกรู้สิร่างกายสบายท่านก็บอกว่าหายแล้วลูกไม่เป็นไรเป็นนั้นว่าตอนนี้ กว่าจะรู้สึกตัวขึ้นมาเขาบอกว่าเวลาผ่านไปแปดชั่วโมงความจริงมีความรู้สึกในขณะนั้นว่ามันประเดี๋ยวเดียวรู้สึกขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าร่างกายนี้มันดีเป็นปกติในการถ่ายท้องเขานั้นเหมือนกับถ่ายท้องล้างท้องนั่นเอง เรียแรงดีจะเดินไปท่าไหนพระเองท่านก็เข้าประคับประคองเขาบอกว่าไม่ต้องประคองร่างกายฉันดีเป็นปกติตอนนี้ก็ต้องขอเล่าย่ย่ๆว่าการรักษากำลังใจขั้นต่ำอันนี้ต้องถือว่าเป็นการรักษากำลังใจที่ขั้นต่ำที่สุดมันก็มมรมแบบนี้ตอนนี้ไปก็ขอเล่าทุกความตายครั้งที่หนึ่ง โดยความจริงมันจะตายอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตายจริงๆครั้งหนึ่งมาเป็นเด็กอายุสามปีอันนี้จาไม่ได้ก็เลยไม่นับในการป่วยอครั้งหนึ่งมันมีลักษณะถึงเป็นป่วงก็ไม่ควรจะไล่ฟังมันเยื่นเยอะเกินไปมันไม่ถึงกบตายเป็นแต่เพียงว่าขณะที่ป่วยก็เห็นเรือมาจอดแล้วคนขึ้นมาสี่คนน่องแดงใสแดง กขามองดูเขาบอกเอ๊ะคนนี้ไม่ใช่นี่ใครวางยาผิดนะเราไปกันเถอะพอเขาไปแล้วการก็หายนี่เราย่อๆนะนี่เบกถึงตอนตายเมื่ออายุ12ปีตอนตายเมื่ออายุ12ปีที่เล่าไว้ในเรื่องของโรคปานก็มาประมวลไว้ในทีน่นี้มันเป็นโรคไอาวาแต่แค่โรค ที่ชาบ้านเขาวันหวาดขึ้นหนึ่งสัตว์เล็กตายก่อนคือเป็ดไก่มาดับที่สองควายตายมาดับที่สามคนตายสุนัขเห่าหอนเป็นที่น่ากลัวคนเที่ยวในเวลากลางคืนเวลานั้นเลิกเที่ยวกันหมดทั้งนี้เพราะรเพราะว่าทุกคนต่างคนต่างก็กลัวความตาย เมื่อถึงบาระที่โลกมันเข้ามาพ่อก็ท้องเดินอย่างหนักตอนนี้เป็นเด็กรู้สึกว่ากำลังใจยังน้อยอยู่การรักษารมณ์ไปสมาธิยังน้อยมากเรื่อว่าท่านแม่ท่านสอนก่อนจะหลับให้ผู้ชาพระแล้วก็ภาวนาว่าพุทโธสามคำให้ท่านเห็นให้ท่านได้ยิน เวลาจะไปโรงเรียนให้ค่อไหว้พระสิก่อนแล้วก็ให้ภาวนาว่าพุโทโธให้ริรการหนึ่งที่ท่านบอกไว้ที่ต้องภาวนาว่าพุโทโธมากต้องใช้เป็นปกติก็คือว่าท่านบอกว่าคําว่าพุโทโธนี่ผีกลัวถ้าเราภาวนาว่าพุโทโธแล้วผีไม่สามารถจะทําอันตรายได้ ไปอยู่ที่ไหนถ้าภาวนาว่าพุทโธผีกลัวพระพุทธเจ้าเมื่อผีกลัวพระพุทธเจ้าผีก็ไม่สามารถจะเข้ามาใกล้เมื่อผีทำอันตรายไม่ได้เราก็มีความสุขเช่นนั้นยังภาวนาว่าพุทโธเมื่อเวลากลัวผีเป็นอน,นาเวลานั้นเป็นการภาวนาพิเศษไม่ได้มุ่งสวรรค์ไม่ได้มุ่งพรหมไม่ได้ม,ม,ม,ดมุ่งนิพาน พอป่วยเข้าท่านแม่ก็พระพุทธรูปมาตังให้ให้ดูเห็นแล้ภาวนาว่าพุทโธท,ท่านบอกว่าภาวนาว่าพุทโธพระพุทโธนี่จะรักษาให้โรคหายเจ็บเพระทองมันปวดหนักข้างในมีความร้อนมากผ้าที่นุ่งขมหมดก็ไม่ได้เอาเข็มขัดรัดก,ก็ไม่ได้มันเจ็บมาถึงบนหนังทองในที่สุดก็ต้อง เอาผ้าวางไว้เฉยๆยพราว่าภาวนาว่าพุทโธพุทโธก็ใจจับจุดที่พระพุทธรูปเดืนแรกก็เห็นพระพุทธรูปเป็นเป็นสีทองคือเป็นพระทองคำนาข้านาเข้าพระพุทธรูปก็กลายเป็นพระสงฆ์ที่แรกเป็นพระสงฆ์ธรรมดาได้ผิวสวยเนื้อเหลืองคล้ายกับผ้าหม่ม แล้วต่อมาสีสีเป็นเนื้อเหลืองที่เป็นผ้า่มก็ค่อยกลายไปทีละน้อยอยกลายเป็นผ้าของเทวันดาคือสวยสดงามอารามไปทั้งหมดปรากฏว่าสวยที่สุดแล้วก็ส่งแย้มพระโอษฐ์ในตอนนั้นเองก็ปรากฏว่าตัวนี้มันออกไปจากร่างตัวนมันออกไปจากร่างเป็นพรหม สวยสดงดงามมีความอารามมากจะเลี้ยวซ้ายแลขวาหันหน้าหันหลังมันเบาไปหมดมองตัวที่นอนรู้สึกว่ามีความนังเกียจม,มันไม่สวยสักนิดไม่มีอะไรน่าดูเด่ยบนที่สุดทายัางไงก็เวลาท่านพ่อท่านแม่เวลาท่านแม่ท่านลงุง ว่าจะขออนุญาตไปข้างล่างท่านก็ไม่มีใครสนใจนี่ขอเล่าลันลัดเพราะว่าในเรื่องพระปานดีแล้วในมีแล้วในเมื่อท่านไม่สนใจแล้วก็เดินไปลงก็ล่างไปยืนอยู่หลังบ้านเห็นคนหลายคนเป็นนับประมาณสองร้อยคนเศษก็เ,เดินมาแต่ไกลเมื่อเขาเดินมาแล้วก็มาใกล้ก็สงสัยว่าเอ๊ะพวนี้เขาไปไหนกันนะ เมื่อก็เดินเข้ามาใกล้ก็เห็นคนที่เดินติดตามมานะ่ะเป็นคนที่รู้จักกันทั้งหลายคนได้ก็ทราบว่านคนที่รู้จักกันนี่เขาตายไปหลายวันแล้วนี่ในเมื่อเขาตายไปหลายวันแล้วเขาเดินมาได้ยังไงแต่ความจริงตัวเองไม่ยักรู้ตัวาตายเวลาที่มันจะออกจากร่างกายก็ไม่รู้ว่าออกไปอะไราม่กัน พอคนก็าหน้าเดินมาก็เข้าไปถามท่านบะหลวงครับคุณลงจะไปไหนกันจะไปงานวัดไหนสมัยนั้นในงานหนังกลางแปลงก็ไม่่อยมีต้องอายงานวัดก็มมีมรสพท่านลงที่อยู่หน้าเปิดบัญชีตัวสูงมากคนที่เดินตามรู้สึกว่าหัวแค่เอวและแค่เข่าของท่านทาน,นั้นท่านสูงท่านใหญ่มากท่านก็เปิดบัญชี ทก็บอกว่าบัญชีไม่มีหลานหลานไม่มีชื่อนะ่ะบัญชีกลับบ้านเสียเถอะเดี๋ยวคนเดียวก็เดี๋ยวคุณแม่จะคอยท่านก็จุงมือมาที่บันดไดพอถึงบันไดท่านก็เดินไปแล้วก็นึกในใจเอออาศัยนิสัยของตัวเองมันมีว่าถ้าอะไรไม่รู้ต้องรู้ให้ได้แล้วมีกติอันหนึ่งว่า คำว่าไม่สามารถจะไม่มีในชีวิตนี่ความรู้สึกนี้มันมีมาตั้งแต่เด็กว่าทุกอย่างต้องสามารถหมดถ้าเราทำดีไม่เท่าเขาเราก็ต้องทำแค่ใช้ได้ก็อย่างดีฉะนั้นภารกิจงานต่างๆนี่ทำขึ้นมานี้ไอ้สิ่งที่มันไม่น่าจะทำได้ก็ทำได้มาตั้งเยอะแยะ ไปงานด้านวัตถุกเรื่องวิทยาศาสตร์กับจุงก็จริงไอจ,งจ,งจุงก็จริงไม่ได้เรียนกับเขาชอบอาตำราเกดมาอ่านแล้วก็ทำตามนั้นแล้วผลที่สุดมันก็ทำได้ถึงแม้ว่าจะเป็นของเบาๆที่มันไม่มีประโยชน์มากแต่ก็มันก็มีประโยชน์สำหรับเด็กคือว่าทำได้ก็เกิดความชื่นใจ ในม่านิสัยมันเป็นอย่างนี้ท่านลุงข้างหน้าท่าไมบอกก็ไปถามลุงออกไปอีกคนนี้ขนาบกลางมาสองข้างท่งานก็ทำแบบนั้นถามคนสุดท้ายที่กุมมาท่านก็ทำท่าแบบนั้นก็นึกในใจว่าตาสีลุงนี่ก็จะไปไหนกันทำไมยังต้องปกปิดเป็นความลับ ในเมื่อแกปกปิดเราเราก็มีแรงเดินเป็นดูกได้จึงเดินไปห่างๆทีแรกรู้สึกว่าจะเดินไปทางด้านทิศเหนือเป็นทางโล่งต่อไปเรเข้าเข้าป่าไผ่ล้วขึ้นเขาเล็กๆขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขาจึงกระทั่งถึงที่สุดเป็นเขาใหญ่ยาวเหยียดสูงมาก คนวนหน้าขึ้นไปก่อนก็กลางบัญชีตรวจคนที่ผ่านไปพดที่ขึ้นไปแล้วก็ลงทางด้านโน้นเป็นนั้นว่าเขาบอกว่าครบพอครบเราก็โผล่พปร,รู้สึกว่าทั้งสี่ท่านตกใจแต่ว่าหนูมายังไงก็เลยบอกว่าคุณลงไม่บอกผมนี่ ผมถามว่าคุณลุงไปไหนคุณลุงไม่บอกผมผมก็ต้องตามมาดูแล้แต่ไอชี้ดูว่าพวกนั่นเขาไปที่โน่นไปดูแล้วก็มีอาคารสามหลังใหญ่ๆมีคนนับหมืน่นยืนอยู่สะพรัง่งมีคนตัวโตๆถืออาวุธควบคุมอยู่ <c oughs> แล้ถามนั้นว่านันดนอะไรท่านบอกว่านั่นเป็นถิ่นของพระยายม ท่านกาชี้ดูไปไกลมากด้านทิศตะวันออกเป็นทะเลเพลิงจับท้องฟ้าท่านบอกว่านั่นเป็นนรกคนพวกนี้เคยทําความชั่วมาก่อนเคยตกนรกมาก่อนแล้วก็ไปเกิดเป็นคนกว่าจะเกิดเป็นคนก็ต้องผ่านนรกหลายขมุมเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตติรชาน แต่แต่ว่าไปเป็นคนแล้วไม่สร้างความดีเขานำมาลงโทษใหม่ยันนี้ขออนุญาตท่านวมาจะขอลงไปท่าบอกลงไม่ได้คนที่ภาวนาว่าอรหังก็ดีพุโทโธก็ดีสมัยนั้นเขานิยมกันสองอย่างอารหังบ้างพุโทโธบ้างท่านบอกคนที่ภาวนาอย่างนี้ตายแล้วก็ออกมาแล้วลงไปในแดนนั้นไม่ได้ลงมีโทษ ก็เลยถามนะว่าผมตั้งใจลงไปเองลงจะมีโทษยังไงท่านบอกไม่ได้ผิดระเบียบแล้วท่านก็จึงไน้สั่งว่าที่หลังถ้านลูกหลานต้องการจะรู้มาตรงนี้นะและก็นึกถึงลงลงจะมาหาต้องการดูนรกขุมไหนลงจะเอามาให้ชี้ให้ดูแค่ให้ใ,ใกล้ๆ <c oughs> หลานจะรู้ได้ทั้งหมดแต่วันนี้ขอให้กลับบ้าน <c oughs> เป็นนั้นว่าวันนั้นก็ต้องกลับท่านก็นสั่งคนที่เดินหลังบอกว่าไอ้เจ้านี่ไม่ดูเด็กปล่อยเด็กตามมาเราจะมีโทษกันเป็นโทษเองต้องนําไปส่งแต่คนเดินเดินหลังแกต้องย้อนมาส่งแกก็โกรธแกทำท่าโกรธควา้าสองขาเวียงขึ้นบ่าแกก็วิ่งขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขารู้สึก็วิ่งเร็วมาก พอถึงหน้าประตูแต่ก็เสืยกพูดเข้าไปแล้วแกก็บอกว่าไอ้หาเจ้าถ้าไม่กูลำบาก้วยมึงไม่น่าจะตามไปเลยแล้วแกก็ไปพอไปก็กลับพื้นคืนชีพทราบว่าตอนตายเวลานั้นประมาณสามโมงเชา้าเห็นจะได้โดยประมาณแล้วรู้สึกขึ้นตัวมาก็ประมาณตีสอง เวลานั้นคนเต็มบ้านและว่ามีลุงที่เป็นพระท่านบอกว่าห้ามโผกสายกระสังห้ามใจกายก็บศพทุกอย่างเพราะศพจะกลับทั้งนี้เพราะอะไรทราบไหมว่าท่านปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าสอนทั้งปริยัติและปฏิบัตินี่คนนี้ก็ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าทั้งสองอย่างคือทั้งปริยัติก็และปฏิบัติเขารู้อย่างนี้ กขไม่หลับหูหลับตาอ่นนานหนังสืออย่างเดียวอ่นนานตหนังสืออย่างเดียวนะมันมีการตัดสินใจผิดไม่น้อยกว่าเกสบเอร์ซเพราะว่าผลการปฏิบัติเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่แต่ว่าท่านผู้รู้ที่บอกเป็นนักปราชญ์ท่านไม่มีความหมายอ่านแต่แกะหนังสือเอากำลังใจที่สำสามที่ประกอบไว้กิเลสตัณหาฝ่าทานอ,อ,นอนกุศลกรรม ที่มีในใจของท่านเป็นประจําเข้าไปตีความหมายคําสอนพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้มีจิตบริสุทธิ์นี่ก็มนุษย์พวกนี้นี่แหละที่ทําลายพระพุทธศาสนาคัดค้านคําสอนขององค์ส,สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราเรียกกันว่าเดรัจฉีถ้าเป็นพระก็เรียกว่าอรัชีหาความอายมีได้นาดด้านทําลายพระพุทธศาสนา เป็นนั้นว่าเป็นการกลับมาแล้วต่อมาก็ไปติดต่อกับคนลงสามารถรู้เรื่องราวของนรกเป็นได้เป็นอย่างดีและก็รู้ว่าคุ้มไหนบ้างที่ตัวเคยมาทำกฎของกรรมอะไรภาพมันก็ปรากฏเตี่ยความตายย้อนหลังเข้ามากล่าวอย่างนี้ก็เพื่อจะเป็นการเตือนใจบรรรุบรรดาลูกรักทุกคน ทั้งที่เป็นบบสุเชมันเลนอมบาสกอมบาสิกาว่าชีวิตจริงๆของเราคือมันไม่ใช่ร่างกายนี้มันเป็นอาทิตย์สมานกาย <c oughs> ที่บรรดาลูกรักทุกคนได้มโนมยิทธิออกไปจากร่างกายแล้วเราเอาร่างกายนี้ไปหรือเปล่าให้เราไปนรกไปเปรตอสุรกาย ไปเทวดาไปพรหมปณนิพันธ์เอาเราร่างกายที่ไหนไปร่างกายนี้เราทิ้งไว้ส่วนที่จะไปที่เขาเรียกเขว่าจิตแต่พ่อขอรียกว่าทิศมันกายเพื่อเป็นร่างกายที่ไม่สามารถจินได้ดตาเปลา่าตอนนี้รู้เห็นว่าถ้าสมาธิของเราอ่อน กำลังใจของเราอ่อนทุกขเวทนามันก็มีมากแต่้ไดว่าจะไปสนใจกับทุกขเวทนาเวลานี้เรามีอาวุธสำคัญที่สามารถจะระงับทุกทุกขเวทนาได้นั่นก็คือคาถาของท่านพยายมตีให้ไว้ว่านโมพุทธายะ แต่ก่อนจะภาวนาทึกนึกถึงบรรงรมมารมีพระองค์สมเด็จพระสัมมาทัธเจ้าสี่พระองค์คือพระกุบุสันโทรพระโคนาคมพระพุทธสกษพระสมนาคโคดมและก็พระโพธิสัตว์คือพระสีอาริยะเมตไตรตั้งใจนึกถึงท่านให้มาช่วยระงับทุกขเวทนาแล้วก็ภาวนาจับอนาปานุสติกรรมฐาน ได้เกรงว่าจิตจะพลาดพณิพาน์ก็คิดว่าองค์สมเด็จพระิชิตมารอยู่นิพพานชั้นใดถ้าข้าพเจ้าจะต้องสิ้นชีวิตตักใสพ้นจากกายอันนี้ก็ขอไปสู่นิพพานตั้งใจอย่างนี้ก็นึกถึงองค์สมเด็จพระิชิตมารทั้งห้าพระองค์แล้วก,ก็จับอนาปานสติกรรมฐานภาวนาวานะโมพุทธายะ ร่างกายก็จะมันเทาหรือหายจากทุกขเวทนาหลังจากนั้นก็พุ่งจิตข้นตนออกจากกายจุดหมายปลายทางก็คือนิพพานถ้าไปกราบกานท่านผู้มีคุณที่ลานบรรดุขปพศิลาอาจก่อนแล้วเข้าไปไหว้องค์สมเด็จพระจิตวรพระจินวณในพระจุลามุนีเจดีสถานออจากนั้นก็ไปนิพพิมานของพระพุทธเจ้า จะไปที่ของเราหรือไม่ไปไม่สําคัญชอบตรงนั้นนั่งอยู่ตรงนั้นร่างกายมันพังมาไรสิ้นลมปราณมาไหลเราก็อยู่ที่นิพผ่านเหมือนนั้นอรบรรดาลูกรักสําหรับมรณะสัญญาที่พ่อแนะนํามาเล่าสู่กันฟังอย่างยอ่อเพื่อเพื่อจับรรดาลูกรักทั้งหลายจะได้รู้จักการรักษากําลังใจ ว่ากำลังใจยามปกติเราควรทำยังไงกำลังใจเมื่อเวลาที่ป่วยไข้ไม่สบายควรทำยังไงสำหรับเทพหน้านี้ลูกรักก็หมดจแล้วพ่อหวังว่าลูกทุกคนของพ่อซึ่งเป็นคนดีคงจะไม่ทิ้งธรรมะคือคำสั่งสอนงองค์สมเด็จพระจินาสีและทุกคนจงจับพระนิพพานเป็นอารมณ์ และจงอย่าคิดว่าเราเป็นผู้ทรงฌานเป็นพระอริยเจา้าอย่าคิดคิดอย่างเดียวว่าจะเป็นอะไรก็าช่างถ้าตายคราวนี้หมดทุกข์ใช่ได้อาจมันเลยเวลามาแล้วนี่โหรักขอลาก่อนขอความสุกสวัสดิ์ิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลทำใดที่องค์สมเด็จประทศพลบรามศาราเซนดาสัสมมาสัมพุทธเจา้าทรงบรุแล้ว เขาเปนดูรรรดาลโลกแก้วทั้งหมดจุมลุทำนั้นในชาติปัจจุบันนีเ้เถิดสวัสดี